ก็ยังน่าสิ
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลีเนี่ยเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
โทรหาเซอร์อัน พี่ปังไหม อืม
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
พอใจแล้วเธอ อยู่เล
ฟังก่อนฟังลงก่อนลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ย ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
มือไม่มีก็ซ้อกับปิดสิไรยอนอย่างนี้แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัด ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
ไปก็ได้
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
อืมไม่เคยฟังของ ปอง
ข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องปางเสน่หาเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะสุขังยาวะชราสีลัง
มีหน้าทำตินิทันติแม้พูดว่าประมาณก็ถูกคนนินทาครับผม
มีศีลมีความสุขแม้ยามแก่ชรา
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรงบนเกาะสุลาเวสีของประเทศอินโดนีเซียครับส่งผลให้บ้านเรือนอย่างน้อย 15 หลังพังทลายลงสู่ทะเล เพราะดีไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเนื่องจากผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน
แต่น่ะ
ได้อพยพออกไปก่อนหน้านี้แล้ว ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุขภาพอนามัยนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ดังคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียน ประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆ ให้แก่ชาติบ้านเมือง ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่า พลเมืองที่แข็งแรง ย่อมสามารถสร้างชาติที่มั่นคง ก็คงจะไม่ผิด พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง